พูดถึงบรรดาร้านอาหารทั้งหลายนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านปฏิบัติตามการที่อนุญาตให้เปิดในการนั่งร้านว่าถึงกี่โมง เราก็ปฏิบัติตามนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะหากว่าวันใดวันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นร้านใดก็ตาม หากมีการตรวจสอบแล้วพบว่าเราเปิดเกินจากช่วงเวลาที่มีการประกาศให้เราสามารถทำได้ แล้วบังเอิญว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดไปนั่งที่ร้านเราผลเสียหาย มันอาจจะตามมามากมายก็ได้นะคะ ไปดูทีมข่าวของเราค่ะ พาไปดูผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เขาก็เลือกปฏิบัติตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี แต่ก็พบว่ามีบางส่วนนะคะ ที่ยังปล่อยให้ลูกค้านั่งกินที่ร้านหลังจาก 3 ทุ่มไปแล้วนะคะ จากคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่อนุญาตให้ผู้ประกอบการร้านค้า สามารถให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารได้ถึงเวลา 21 นาฬิกา ทีมข่าวของเรานะคะ News1 ลงพื้นที่ไปบริเวณตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราเพราะว่าร้านค้ายกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหาร เช่นเดียวกันกับร้านเย็นตาโฟยกล้อนะคะเลียบด่วนรามอินทราหลัง 21 นาฬิกาก็เก็บโต๊ะเลยค่ะ เหลือไว้แต่เพียงเก้าอี้ที่วางอยู่หน้าร้านโดยจัดให้มีระยะห่าง 1.5 เมตรนะคะ ตามมาตรการที่ได้วางไว้คุณฝนค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเธอบอกอย่างนี้นะคะ บอกว่าปกติเนี่ยที่ร้านจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มพอมีประกาศออกมาลูกค้าเริ่มหายไป เนื่องจากส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบนั่งรับประทานที่ร้าน จึงเลือกที่จะปรับวิธีการขายโดยซื้อวัตถุดิบน้อยลง เพื่อเป็นการป้องกันการขาดทุนในแต่ละวัน หากวันใดไม่มีลูกค้าก็เท่ากับว่าวันนั้นลงทุนฟรีค่ะในขณะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบริเวณปากซอยคูบอนรามอินทรากม.8 ก็ได้ทำตามมาตรการที่กำหนดคือให้ลูกค้าสั่งซื้อได้กลับบ้านเท่านั้นนะคะ ไปดูต่อถนนนวมินทร์นะคะ ก็พบว่ามีก๋วยเตี๋ยวและร้านข้าวต้มบางร้านที่ยังคงปล่อยให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมา ซึ่งระหว่างที่ทีมข่าวกำลังถ่ายภาพเก็บบรรยากาศอยู่พ่อค้าก็ชู2นิ้วให้กับกล้องนะคะ แล้วก็เป็นการบอกว่าสู้ๆอีกด้วยนะคะ ก็คือให้กำลังใจทุกร้านค่ะที่มีการจำหน่ายนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจกับบรรดาลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ต้องเข้าใจกับผู้ค้าผู้ขายด้วยเหมือนกันนะคะว่าถ้าเป็นไปได้คุณซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านจะดีกว่าปฏิบัติตามคำสั่งที่ออกมาค่ะ